วันอังคารที่ 21 กันยายน 2021 เช้าวันนี้ในพิธีบูชาขอบพระคุณ พวกเราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า การเรียก อัครธรรมทูตแมทธิว หรือว่าวันฉลองเซนต์แมทธิวนั่นเอง ซึ่งเป็น อัครธรรมทูตหรือว่าศิษย์สำคัญของพระเยซูคริสต์ อีกผู้หนึ่ง ที่พระเยซูคริสต์ได้เรียกด้วยวิธีที่หลายคนแปลกใจ และพระราชจักรคาทอลิก พระราชจักรทางออร์โธดอกซ์ ทั้งคอปติกหรือลูเทอรัน ก็เฉลิมฉลอง แต่ของคาทอลิกเฉลิมฉลองในวันนี้นะครับ วันที่ 21 กันยายน แต่พระราชจักรตะวันออกหรือ ที่จารีตของคอปติก หรืออะไรก็ตาม หรือลูเทอรัน อาจจะมีวันฉลองที่วันแตกต่างออกไป อย่างไรก็ตามนะครับ แมทธิวเป็นบุคคลที่สำคัญผู้หนึ่ง และก็มีชื่อเรียกมากมายทีเดียว บางคนก็เรียกเซนต์แมทธิว ถ้าภาษาละตินก็คือ มัตเตอุส หรือว่าภาษาฝรั่งเศสอาจจะบอกว่ามัตเกีย ภาษาอิตาเลียน กับสเปนก็คล้ายกันนะครับ มัตเตโอ ทว่าในดั้งเดิมนั้น มี หลายท่านในผู้บันทึกพระวจนะของพระเจ้าโดยเฉพาะจากลูกา ได้เขียนว่าเรียกว่าเลวี แต่ว่าเขาก็มีฉายานะแมทธิวเนี่ย ฉายาว่าเป็น คนเก็บภาษีหรือเป็นพวกที่ ทำงานให้โรมันเป็นพวกพุบลิกัน นะครับ ฉะนั้น เราได้ยินเรื่องราวชีวิตของแมทธิวนี่ ทุกปีและได้ยินหลายต่อหลายครั้ง เราได้ยิน พระวจนะของพระเจ้าพระวรสาร บันทึกโดยเล่าโดยแมทธิว ฉะนั้นเราจะคุ้นเคย กับชื่อของแมทธิวอย่างมากทีเดียวนะครับ แต่ถ้าว่าการที่เราฉลองในวันนี้ทำให้เราต้อง ได้ไตร่ตรองทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่า เราบอกอุ้ยเรารู้แล้วประวัติเรารู้ดี แต่เราต้อง ไตร่ตรองคำต่อคำทีเดียว เพราะว่าแต่ละครั้งที่เราได้อ่าน เรื่องราวของชีวิตแมทธิวหรือว่านักบุญต่างๆนักบุญใดองค์หนึ่ง ก็ตามองค์ใดองค์หนึ่ง หรือแม้แต่ว่าอ่านพระวรสารบางคนบอกอู้ฉันได้ยินมาเป็นร้อยเป็นพันครั้ง แต่อย่าลืมว่าพระวาจาคือพระวาจาทรงชีวิต อ่านทุกครั้งก็จะเกิดสิ่งใหม่ เพราะว่าพระคุณของพระจิตจะผลักดัน ให้เราได้มีข้อคิดมีการไตร่ตรอง แมทธิวนี่เป็นองค์อุปถัมภ์ของ เรียกว่าด่านศุลกากร ผู้ที่ทำหน้าที่เป็น เรียกว่าตรวจสินค้าต่างๆนั่นแหละ และท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของนักบัญชี นักบัญชีนะครับท่านเป็นถ้าใครคิดตัวเลขติดขัดอาจจะไขว้เขวหรืออะไรลอง ภาวนาขอนักบุญแมทธิวให้ช่วยหน่อย และก็ท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของนายธนาคาร และท่าน ก็ยังเป็น ก็ไม่ทราบเหมือนกันทำไมเป็นองค์อุปถัมภ์ของผู้ผลิตน้ำหอม แต่ทว่าที่สำคัญทั้งหลายทั้งปวงนั้น ท่าน ก็ได้เป็นผู้ที่บันทึกเรื่องราว ของพระเยซูคริสต์ และทำให้เราได้ เข้าใจเราได้อ่าน ท่านเป็นนักเขียนด้วยครับเป็นอุปถัมภ์ของบรรดานักเขียน ถ้าใครอยากจะเป็นทั้งนักบัญชีทั้งนักเขียนเนี่ยก็ต้องพึ่งนักบุญแมทธิว และดูเหมือนว่าท่าน ก็เหมาะแล้วที่ชื่อมัทธิอุสมัตเตอุสหรือแมทธิวหรือมัตเทโอหรือมัตทีเออ มัตทีเออนี่เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับอย่างที่เรียนแต่ว่าแปลว่าอะไรคำว่าแมทธิว แมทธิวภาษาดั้งเดิม แปลว่าของขวัญ แปลว่าของขวัญ ดูเหมือนจะเหมาะสมเพราะว่าในวันนี้ แม้ภาษาปาฟรานซิสก็พูดคำนี้ตลอด ว่าชีวิตเราเมื่อเรานั่งลงเนี่ย เราทบทวนชีวิตเรา เราได้รับของขวัญมากมาย โดยเฉพาะของขวัญอันประเสริฐที่สุดในชีวิตเรา ก็คือพระเยซูคริสต์ ที่เข้ามาในชีวิตของเรา ที่เรารู้จักพระเยซูคริสต์ก็เพราะว่า แมทธิวนี่เป็นผู้หนึ่งที่มีอิทธิพลมากทีเดียว ในการเขียนบันทึกเรื่องราว ของพระเยซูคริสต์ก็ต้องถือว่า เป็นของขวัญที่เราได้มาแบบฟรีๆได้มาแบบเปล่าๆฉะนั้นวันนี้เวลาเราจะเห็น รูปหรือว่ารูปปั้นรูปวาดของนักบุญแมทธิว สิ่งหนึ่งจะเห็นสัญลักษณ์ ก็คือมีทูตสวรรค์ ที่มาเกาะไหล่ของท่านอยู่ข้างๆท่านกระซิบที่หูของท่าน ฉะนั้นเวลาท่าน ทำงานหรือโดยเฉพาะงานนิพนธ์ พระวรสาร จะมีทูตสวรรค์ เป็นแรงผลักดัน มาบอกมากล่าว ให้บันทึกสิ่งต่างๆมากมายนะครับถ้าจะพูดกันไปแล้ว เรื่องราวของแมทธิวนั้นมีมากทีเดียว แต่ว่าวันนี้เราลองดูในสิ่งที่ รู้สึกอ่านแล้วสะกิดใจเรา เพราะว่าแมทธิวนั้น อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเขาเป็นชาวกาลิลีนั่นแหละ เขาเกิดเป็นชาวยิวโดยแท้ แล้วก็ทำงานเป็น ผู้เก็บภาษีคือพูดง่ายๆว่าทำงานให้จักรวรรดิโรมัน คนจึงตรีตาประนามท่าน ว่าเป็นพวกที่ขายชาติ แม้กระทั่งในกลุ่มบรรดาอัครธรรมทูตที่เดินทางด้วยกันนั้นก็พูดง่ายๆว่าเกลียดขี้หน้าแมทธิว เพราะว่าแมทธิวนั้นเป็นคนขายชาติ อย่างเช่นไซมอนผู้ที่มีใจร้อนรนนี่เป็นผู้ที่ชาตินิยมจัด ก็คอยจะหาทางที่จะขจัดแมทธิว เราจึงเห็นนะครับวิธีเรียกอัครธรรมทูตหรือเรียกศิษย์ติดตามพระเยซูคริสต์นั้น พระองค์มีวิธีเรียกที่แปลกๆเรียกคนที่ต่างกันนิสัยใจคอ ที่เรียกว่าขัดแย้งกันแล้วก็เอามาอยู่ด้วยกันแบบนี้ถ้าเรามองภาพไปแล้วก็เดี๋ยวคงทะเลาะกันตายแล้วก็เกิดจริงเหมือนกันนะครับ ขนาดไซมอนนี่เขาไซมอนผู้ที่มีใจรักชาติเป็นชาตินิยมจัด เขาก็ต้องการที่จะกำจัดแมทธิวเพราะแมทธิวนี่ ถูกตรีตาหน้าว่าเป็นคนที่ ร่ำรวยมั่งคั่ง ที่ร่ำรวยมาก็เพราะว่าโกงกินไอ้เราพูดได้เลยนะครับว่าการทำงานอยู่ที่ท่าเรือ ด่านศุลกากรนั้นตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นก็มีเรื่องราวของการจ่ายใต้โต๊ะมีการคอร์รัปชันมีอะไรแมทธิวเขาถูกประณามเป็นแบบนั้นจริงๆและในสภาพแวดล้อมเขาก็เป็นแบบนั้น เพราะว่าเขาร่ำรวยมั่งคั่ง แล้วก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแม้คนยากคนจน ก็ต้องจ่ายภาษีเขาไม่สนใจเลยนะ เวลา คนจนคนหนึ่งอยากจะมา ขอความเมตตาว่าขอให้ลดหย่อนภาษี แมทธิวไม่ยอมเด็ดขาดเลยเราได้ยินเรื่องราวแล้วเรารู้สึกหดหู่ใจแต่วันหนึ่ง พระเยซูคริสต์ เสด็จดำเนินไปในย่านนั้นใกล้ๆที่ท่าเรือด่านภาษีที่กาเปอร์นาอุมนั่นแหละ คนเขาตะโกนร้อนว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาพระเยซูคริสต์เสด็จมา เป็นพระอาจารย์ของเราอะไรต่างๆแมทธิวก็ฮุใครอ่ะไม่เคยได้ยินเลยแต่ว่าก็แปลกใจ พระเยซูคริสต์เดินตรงไปพบแมทธิว และมองทอดพระเนตรพระเยซูคริสต์นั้น ได้ทอดพระเนตรมองแมทธิวด้วยความเมตตาสงสาร ด้วยเหตุนี้แหละ ประเด็นนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าคิดมากเลยนะครับ สันตะปาฟรานซิสวันที่ตัดสินใจ จะมาเป็นสมัครเป็นนักบวชเป็นคุณพ่อบาทหลวงเนี่ย ก็ไปเรียกว่าไปวัด แล้วก็ประทับใจเป็นวันที่ฉลองรับบุญแมทธิวเนี่ยแหละ หลายสิบปีที่แล้ว60กว่าปีที่แล้ว ก็ทำให้คิดถึงตลอดเวลาว่าพระเยซูคริสต์นั้น มองพวกเรา ด้วยสายพระเนตรเมตตาสงสาร และนี่แหละครับจึงเป็นเหมือนกับคติพจน์ของพระสันตะปาปาฟรานซิสเราคงจำได้ที่เคยมาเล่าให้ฟัง และเรื่องราวของแมทธิวก็ดำเนินต่อไปนะครับหลังจากที่เขาติดตามเขาทิ้งทุกอย่าง อันนี้มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนว่าคนเรากำลังมั่งคั่ง มีรายได้ในชีวิตมากมายใครจะด่าจะว่าก็ไม่เป็นไรช่างมันแต่ว่าฉันได้รายได้ร่ำรวยมหาศาล แต่วันนั้นเขาทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เชื่อว่าคนที่นั่งใกล้ๆก็คงจะงงก็คิดว่าคนนี้มันโง่จริงๆเลยเพราะว่าชายคนหนึ่งจากนาซาเรตมาทั้งๆที่ไม่รู้จักบอกให้ตามเรามาเถิด แมทธิวทิ้งทันที คนแถวนั้นก็คงจะงงแหละเป็นเราเราก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะอะไรผลักดันท่านเป็นเราก็คงจะคิดหน้าคำนวณหลังว่าโอ้โหทรัพย์สมบัติเรามีมากมายงานของเราก็ดีอาชีพของเราก็ทำให้เราร่ำรวยทำไมเราต้องทิ้ง แต่วันนั้นแมทธิวเขาสละทุกอย่างแล้วยังเป็นเจ้าภาพด้วยซ้ำไป ในการที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์ที่บ้าน จัดงานเลี้ยงแล้วก็เชิญคนมากมายทีเดียวนะครับเชิญแขกเพราะเขามีฐานะดี เชิญเพื่อนชาวฟาริสีเชิญผู้นำศาสนาอะไรทั้งหลายทั้งปวงให้เข้ามา ร่วมรับทานอาหาร ด้วยเหตุนี้แหละฟาริสีเขาจึงพูดไงครับ ว่าถ้าคนนี้เป็นบุคคลที่หมายถึงพระเยซูคริสต์จะเป็นมาจากพระเจ้านี่คงทำตัวไม่ถูกแล้วล่ะทำไม ใช้ชีวิตเดินกับคนบาปทำไมมาอยู่ท่ามกลางคนบาป และนี่แหละครับจึงเป็นจุดที่จะสอนใจทำให้เรารู้สึกอุ่นใจในวันนี้ เพราะพระเยซูคริสต์ตอบ พวกชาวฟาริสีพวกที่ต่อต้านพระองค์ว่า คนที่สบายดีไม่ต้องการหมอ คนป่วยต่างหากที่ต้องการหมอ พระองค์มาไม่ใช่เพื่อคนที่คิดว่าตัวเองนั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นคนชอบธรรม แต่พระองค์มาเพื่อคนบาป และมีใครบ้าง ที่ไม่ใช่คนบาป เราจึงรู้สึกอุ่นใจเพราะเราแต่ละคนก็มีข้อบกพร่องข้อผิดพลาด ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ย เราต้องมานั่งคิดดูแล้ว เราทำบาปมากมายนะครับ บางคนมีเหมือนกันนะบางคนบอกอุ๊ยฉันไม่เห็นทำบาปเลยฉันไม่เห็นเคยทำผิดอะไรในบาปแต่อย่าลืมว่าการที่เราคิดแค่นี้ ก็บาปแล้วล่ะหมายถึงว่าเราจองหองเราคิดว่าเราเป็นคนดีบริสุทธิ์เราดีกว่าใครๆ แต่ว่าคนที่สุภาพถ่อมตนเท่านั้นแหละ ฉะนั้นจึงเป็นข้อคิดนะครับว่าเราเองนั้นก็คือคนธรรมดา เราอย่าไปตัดสินใครๆเขา เราจะยกย่องเชิดชูตัวเราเองเป็นคนดีแต่ถ้าเอากันลึกๆเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามีอะไรซ่อนเร้นปิดบังหรือเปล่า ในชีวิตจริงมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเวลา เรามักจะชอบวิพากษ์วิจารณ์ตัดสินผู้อื่นสารพัดอย่างทีเดียว ฉะนั้น จึงน่าจะเป็นบทที่ไตร่ตรองของเราว่าพระเยซูคริสต์ได้พูดคำนี้แหละ พระองค์ได้ มาพบคนบาปแล้ว นี่เป็นพันธกิจของพระองค์เพื่อช่วยให้รอดฉะนั้นเราจึงถ้าเราอยากจะเป็นคนโชคดีเราก็ต้องสำนึกว่าเราก็คือคนธรรมดา มีข้อบกพร่องมากมายในแต่ละวัน และโดยเฉพาะหน้าที่ของเราเราต้องทบทวนนะครับใน พระพรที่พระเจ้าประทานให้แต่ละวัน แมทธิวนั้นเป็นผู้บันทึกพระวรสารโดยแมทธิวนั่นแหละ ท่านบันทึกในปีประมาณค.ศ. 60 นะครับ และก็เขียนแน่นอนต้นฉบับก็เป็นน่าจะเป็นภาษาฮีบรูนั่นแหละ แล้วก็จุดประสงค์ที่ท่านเขียน ท่านเนื่องจากตัวท่านเองเป็นชาวยิวแล้วเมื่อพูดถึงพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นบุตรพระเจ้าที่มาบังเกิดเนี่ยชาวยิวเขาหัวเราะ เขาก็ไม่เชื่อหรอก เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สรรพานุภาพจะเกิดมาเป็นมนุษย์ที่อย่างนี้ได้อย่างไร ฉะนั้นแมทธิวจึงเริ่มเพราะพระวจนะพระวรสารเนี่ยจึงเล่าถึงพงศ์พันธุ์ ที่พระเยซูคริสต์ สืบมาในการบังเกิดมาในธรรมชาติ พระเจ้าที่อยู่ในธรรมชาติมนุษย์กล่าวคือว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นบุตรพระเจ้าที่อวตารมาอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์และก็สืบเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดสืบมาจากโจเซฟฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้ชาวยิว ได้เชื่อนั้น ท่านจึงอ้างอิง วงตระกูลของพระเยซูคริสต์ตามที่มีทำนายไว้แล้วในพระธรรมเดิม ว่าอย่างไรก็คือต้องสืบเชื้อสายมาจากอับราฮัม ถ้าพูดคำว่าอับราฮัมเท่านั้นชาวยิวหรือว่าใครก็ตามก็ต้องสยบ และนี่แหละครับจึงได้อ้างอิงถึงว่าชาติพันธุ์ของพระเยซูคริสต์ เราจึงจะต้องคิดดูเหมือนกันนะครับว่าการที่เราเป็นคริสตชนนั้น เรานั้นมีรากเหง้า ในชีวิตมาอย่างไรเรารู้จักพระเยซูคริสต์ได้อย่างไร แม้มัทธิวเนี่ยตัวเขาเองเขาก็รู้นะว่าเขา พลาดในชีวิตมาหลายต่อหลายครั้งเพราะว่ารับใช้จักรพรรดิโรมันเรียกว่าประชาชนสมัยนั้นเขาก็นับถือจักรพรรดิดุจดังเทพเจ้าแหละ โดยเฉพาะสมัยนั้นเฮโรดอันติปัสเนี่ยได้มอบหมายหน้าที่ให้มัทธิวได้ทำเนี่ยตอนนี้เขาก็คงจะบอกว่าไม่ได้ละต้องกลับไป ประกาศพระวจนะของพระเจ้านั้นให้กับพี่น้องชาวยิวก่อน และนี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตของท่านนะครับ ท่านด้วยความจริงหลังจากที่ประกาศพระวาจาพระเจ้ากับ พี่น้องชาวยิวที่เยรูซาเล็มแล้วท่านก็เดินทางมากนะครับ ได้หลายตำนานเหลือเกินเรื่องนี้ฉะนั้นใครอ่านตำนานไหนศรัทธาตำนานไหนก็อ่านเพราะเราต้องอ่านหลายๆอย่างนะครับ ฉะนั้นแมทธิวนั้นก็เดินทางมีบางตำนานก็บอกเดินทางกับเซนต์แอนดรูด้วยซ้ำ แล้วก็มักจะไปเป็นคู่ๆแล้วท่านก็ไปที่ไหนครับไปที่ซีเรียไปที่เปอร์เซียไปที่หนที่สุดแล้วก็เดินทางจนมาถึง เขาเรียกว่าอะไรว่าเอธิโอเปีย อาจจะมีคำถามเหมือนกันนะครับว่าเอธิโอเปียเป็นเอธิโอเปียในปัจจุบันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเอธิโอเปียสมัยนั้นก็คืออยู่ทางใต้ ของทะเลแคสเปียน ซึ่ง พูดง่ายๆว่าเป็นชาวป่าชาวเขา ยังมีเผ่าพันธุ์เรียกว่ามนุษย์กินคนอะไรต่างๆมากมายยังอยู่ที่นั่นแต่แมทธิวก็กล้าหาญมากนะครับไปที่นั่น เมื่อไปที่นั่นก็ไปเจอพวกชาติพันธุ์คนพื้นเมืองสมัยนั้น แล้วก็ได้ตั้ง สร้างวัดสร้างศาสนาจักรชุมชนแต่ทำให้หัวหน้าเผ่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกษัตริย์สมัยนั้นเนี่ยเกิดเรียกว่าไม่พอใจแต่แมทธิวก็ได้รับพระพรจากพระเจ้าที่วันนั้นมีคนถามว่าได้รับพระสถานแปลว่าเกรซคือพระพรพิเศษที่พระเจ้าประทานให้ ท่านจึงเอาไม้เท้าที่ท่านถือนั้นปักลงไป บนพื้น แล้วก็กลายเป็นต้นไม้เกิดดอกออกผลมากมายทำให้ชาวบ้านชาวเผ่า ก็ผู้ที่ปฏิเสธไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าก็ได้เชื่อ หลังจากนั้นก็จะเกิดขึ้นเหตุการณ์มากมายทีเดียวนะครับเมื่อไปถึง กษัตริย์ของชาวเผ่านี่เป็นพวกที่โหดร้ายทีเดียวนะครับดูเหมือนว่าจะชื่อกษัตริย์โฟเวียน กษัตริย์โฟเวียนเนี่ยเขาก็หัวเราะเยาะแหละเขาก็มีจิตชั่วแฝงอยู่ในตัวเขาก็เลยให้จับแมทธิวนี้เผาไฟ แต่ยิ่งสุมไฟเท่าไหร่ ก็ไฟก็ไม่ไหม้นะทำให้รอดชีวิตแต่ไฟกลับไปไหม้ เรียกว่ากระท่อมหมู่บ้าน อะไรต่างๆของเขามากกว่านะครับยิ่งโหมไฟเท่าไหร่แต่แมทธิวไม่เป็นอะไรโหสุดก็บอกว่างั้นเชื่อแล้ว แต่ก็ยังไม่เชื่ออีกก็อยากจะลองถึงความศักดิ์สิทธิ์แต่วันหนึ่งแมทธิวก็รู้สึกว่าชีวิตต้องจบชีวิต ก็อยากจะไปอยู่พระเจ้าหลังจากถูกเผาไฟ แล้วท่านก็หมดลมหายใจ แล้วก็พวกกลุ่มชาวเผ่านี่ก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าไฟ ไม่ไหม้แต่อาจจะไม่รอดจากน้ำก็ได้ ก็เลยเอาท่านใส่ ในทำเป็นหีบศพแล้วก็โยนไปในทะเล แล้ววันหนึ่งก็ เกิดเรียกว่านิมิต ก็โลงศพนั้นก็กลับมาที่ชายฝั่งอีกจึงทำให้ หัวหน้าเผ่านั่นแหละเชื่อ เขาบอกว่าคนที่ฝันเรื่องนี้ก็คือผู้นำศาสนาชื่อบิชอปพลาตันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าก็แล้วกันเป็นตำนานแต่ถ้าว่าบางตำนานก็ยังเล่าเหมือนกันนะ เล่าก็เพราะว่าบอกว่าในขณะที่แมทธิวอยู่ที่เอธิโอเปียนั้น ท่านแค่ว่า ไปตำหนิหัวหน้าก็คือไปตำหนิผู้นำ ชุมชนผู้นำเผ่าก็แล้วกันผู้นำประเทศสมัยนั้นก็แล้วกันก็คือเป็นกษัตริย์น่ะไปตำหนิว่าการที่เอาล่วงละเมิดทางเพศกับลูกกับหลานของตัวเองนี่มันผิด ทำให้กษัตริย์สมัยนั้นนี่โกรธแค้นมากทีเดียว จึงเรียกว่า จับมัทธิวไปฆ่าอันนี้ก็เป็นอีกตำนานหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับว่าเราก็เชื่อว่าแมทธิวนั้นตายเป็นมรณสักขี เป็น บุคคลที่ยิ่งใหญ่ถ้าเรายิ่งอ่านเรื่องราวของท่านพระวรสารทั้ง28บทยิ่งอ่านยิ่งทำให้เราลึกซึ้งเราต้องมีความเข้าใจในบริบทดีๆนะครับและวันนี้บทที่1พระวาจาพระเจ้าที่เลือกมาจาก จดหมายเปาโลเขียนถึงเอเฟซัสนั้นก็ดีมากก็เพราะอะไรเพราะว่าเวลาพระเจ้าเลือกหรือเรียกเราเนี่ย พระองค์นั้นเรียกในอาชีพต่างๆกันเราอย่าไปตกใจ พระองค์นั้นก็ให้ความสำคัญทุกคนบางคนเป็นนักเทศน์เป็นนักสอนเป็นครูคำสอนบางคนทำงานข้าราชการบางคนทำงานเป็นกรรมกรบางคนทำงาน ที่ต่างๆใช้แรงงาน หรือว่ามีพรสวรรค์ต่างๆกันมากมายแต่พระเจ้าก็ให้คุณค่าและให้ความสำคัญทุกคนเท่าเทียมกันนี่แหละครับสิ่งที่เราต้องไตร่ตรองเพราะวันนี้สาปาฟรานซิสกำลังจะเปิดขอให้เราก้าวเดินไปด้วยกันก็คือซีนอด 2021 ถึง 2023 นั้นให้คุณค่ากับประชากรพระเจ้าที่ต้องก้าวหน้าเดินไปด้วยกันทุกคน และวันนี้แหละ เราจึงจะต้องไตร่ตรองเรื่องนี้ด้วยความภาคภูมิใจเราก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นสมาชิกของศาสนาจักรเรามีศักดิ์ศรีของเราที่เราเป็นประชากรพระเจ้าฉะนั้นพระเจ้าเลือกเราแล้วก็เรียกเรา วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้นะครับมีเจตนารมณ์หลายอย่างโดยเฉพาะผู้ที่ขอคำภาวนามาวันนี้ประการแรกอยากจะภาวนาสำหรับ บุคคลที่มีชื่อแมทธิวเป็นองค์อุปถัมภ์ก่อนนะครับอย่างเช่นน้องวินหรือคุณวัดศิลป์มานะสุรางกูลหรือผู้ที่ทำเรื่อง Pope Report นั่น ก็คือนักบุญแมทธิวเหมือนกันและคุณพ่อชวริตสาสาย อุปสังฆราชก็แล้วกันนะครับของอุบลราชธานีนอกนั้นพ่อยังคิดถึงน้องแมทธิวที่เป็นลูกชายคนแรกของหมอสาวิตาหรือหมอรุ้ง ที่ได้พ่อได้ทำพิธีแต่งงานให้ และนอกนั้น คนที่เกิดวันนี้ก็นับเป็นผู้ที่โชคดีเพราะเกิดในวันฉลองนักบุญแมทธิว อย่างวันนี้ผู้ที่ขอคำภาวนาเป็นพิเศษพ่อภาวนาในบูชาขอบคุณก็คือ รศ.ดร.รัตติกรจงวิสาร นะครับรองศาสตราจารย์ดร.รัตติกรจงวิสารหรืออาจารย์แอนนั่นเองก็เป็นคาทอลิกที่ตัวอย่าง เป็นบุคคลที่ ศึกษาและก็ปฏิบัติตามอย่างจริงจังก็ภาวนาขอ นักบุญแมทธิววิงวอนพระเจ้าประทานกำลังกายกำลังใจให้และทุกคนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับวันที่21กันยายนและผู้ที่เกิดในเดือนกันยายน ทุกคนก็ขอให้ได้รับพระพรโดยคำวิงวอนของนักบุญแมทธิว วันนี้ก็เห็นรูปภาพสวยๆนะครับโดยเฉพาะ ศิลปินระดับโลก เช่นคาราวักโจนี่ได้วาดภาพนักบุญแมทธิวสวยสดงดงามนะครับ เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง วันนี้ขอให้พวกเรามีความสุขทุกคน อาเมน